พี่เดียวสามขาคอยดูแลน้องตั้งแต่น้องยังเด็กๆ รักน้องตั้งแต่แรกเห็น ได้มีโอกาสดูแลน้องตั้งแต่น้องแรกเกิด ตอนเล็กๆน้องจะมีอุบัติเหตุหกล้มบ่อย พี่เดียวก็จะคอยปลอบใจน้อง พี่เดียวรู้ใจน้องเสมอว่าจะปลอบใจน้องยังไง ให้น้องรู้สึกดีขึ้น พี่เดียวกับน้องเป็นเหมือนกำลังใจให้กันและกัน เวลาที่น้องล้ม พี่เดียวก็จะรู้วิธีที่จะเข้าหาน้องปลอบน้องยังไง ให้น้องรู้สึกดีขึ้น จากวันนั้นถึงวันนี้ ความผูกพันที่มีนับวันยิ่งมากขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้น้องปิดเทอมแล้วก็จะอยู่กับพี่เดียวทั้งวันยาวๆไปเลยค่ะ